พี่น้องคะมื้อนี้เฮามาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะบ่เว้าถึงบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ มื้อวานเนาะ พ่อนกเพิ่นก็ได้พาน้องอ๊ะอายนะคะไปร่วมงานไปซอยงานบุญแม่นกน้อยย่านกน้อยนะคะมื้อวานนี้ทำบุญหาพ่อหลอดบุญกฐินนะคะน้องอ๊ะอายก็ได้ไปในงานนี้ค่ะหลังก่อนหน้าที่สิขึ้นเวทีก็ไป ตำบักหอกบักฮุงสู่พ่อกินอยู่หันเป็น อีหยังที่น่ารักสำหรับน้องอ๊ะอายค่ะแล้วล่าสุด ที่ยายสิสินำมาเว้ามื้อนี้ ย่านก ย่านกเพิ่นได้หลงหลงไหลหลานซะเหลือเกินค่ะฮักแฮงแพงแฮงก็ได้รับความชมจากแม่นกน้อยค่ะพี่น้องค่ะว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่ฉลาดและก็เก่งไหวพริบดี ค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายผู้ใดเห็นผู้ใดบ่ฮักบ่มีค่ะ บ่มีเลยที่สิบ่หลงรักเพราะว่าน้องเป็นคนมีเสน่ห์ผู้ใดเห็นแล้วก็ หลงอ่ะหลงไปตามๆกันนะคะพี่น้อง บ่ว่าบุคลิกท่าทาง อ่าคำเว้าคำจาที่น้อง เว้า เว้าจาอิหยังก็แบบว่าใสซื่อน่ะพี่น้อง เว้าออกมาจากใจแล้วก็เว้าเว้าม่วนมารยาทงามพ่อจ๋าป้าจ๋ายาจ๋าทุกคำ สำหรับน้องอ๊ะอายเหมือนกับว่าถูกฝึกมาอย่างดีพี่น้องแต่ว่าฝึกก็สิฝึกอยู่ดอกค่ะอยู่กับย่าอยู่กับ อ่า ย่าเพิ่นที่ผ่านมาเพิ่นก็สิฝึกอยู่แต่ว่าน้องบ่เคยลืมแม้แต่ครั้งหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องสิรับของหรือสิหยังจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิเพิ่นสิพนมมือทุกครั้งหรือขอบคุณค่ะทุกครั้งที่รับของจากมือคนที่อายุหลายกว่า อันนี้ถือว่าเป็นความฉลาดของน้องแล้วก็ได้ฝึกฝนมาอย่างดีสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร พ่อตั้งแต่ ขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋าก่อนค่ะพี่น้อง ร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋าก็สุดยอดแล้วนะคะแล้วมาร้องเพลงของยายานกเพิ่น ยานกจ๋าอ่าเสียงของแม่นกน้อยที่เพลงประจำตัวของของยานกยานกเออขออภัยค่ะ เพลงประจำตัวของ แม่นกน้อยอุไรพรนะคะ พี่น้องม่วนม่วนเสียงหวานแห้ง เก่งแห้งฉลาดแห้งแล้วพอวี่อีกคนหนึ่ง พอวีรพงษ์วงศิลป์ก็หลงรักหลานไปคือกัน เห็นหลานแล้วก็หลงรักหลานไปคือกันค่ะบ่ว่าไผล่ะค่ะที่เห็นน้องก็หลงรักไปตามๆกันแล้วก็ เพิ่นถามมีคนถามพอวี่นะคะว่าเป็นหยัง พอวี่จังบ่รับ อ่าศิลปินเด็กน้อย เข้ามาอยู่ในวงพ่อวีเพิ่นก็ให้เหตุผลว่า การที่ศิลป อ่า ศิลปิน ตัวน้อยเข้ามานี่มันก็หลายหลายอย่าง มีเหตุมีมูลมีเหตุผลหลายอย่าง เพราะว่าไหนสิต้องการเล่าเรียน เรื่องเรียนเรียงอิหยังจิปาถะก็เป็นการยากอยู่เพิ่นว่า สำหรับพ่อวีเหตุผลพ่อวีเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็เลยอวยมาหาพ่อนก ซึ่งบอสนกเพิ่นได้รับน้องมานี่เพิ่นก็บ่ให้ขาดเทิงการเรียนเพิ่นก็บ่ บ่ให้ขาดหยังเทิงแสดงก็แสดงไปงานก็ไปแล้วก็ เรียงการเล่าการเรียนของน้องนี่บ่ได้ขาด พ่อวีก็เลยได้ย่องพ่อนกเพิ่นว่า อ่าสำหรับบอสนกแล้วคือเพิ่นใส่ใจอีหลีแล้วก็เพิ่นฮักน้องอ๊ะอายด้วยใจอีหลี เพิ่นถึงเฮ็ดจุดนี้ได้ นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องขาเฮามาเว้าความน่ารักความฉลาดของน้อง ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักผู้ใดเห็นผู้ใดก็หลง แล้วเด็กน้อยอีหยังพี่น้องร้องเพลงร้องเพลงแม่พุ่มพวงก็ร้องได้เอาน้องอ๊ะอาย ร้องเพลงแม่นกน้อยก็ร้องได้ เด็กน้อยหัวแต่เกิดจั่งใดจั่งจำเนื้อได้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเพิ่นเกิดมาพร้อมบุญวาสนาอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ ค่ะ แล้วหลายคนนะคะกะ ผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็นผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์กด ถูกใจ เพราะว่าความความน่ารักของน้อง ความไร้เดียงสาของน้องน้อง ค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งศิลปิน แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง เยาวชน ที่เดินตามฝัน แล้วก็สู้มากๆ เด็กน้อยอายุสิบเอ็ดขวบเทิงเรียนเทิงแสดงบ่มีค้านค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีค้านบ่มีว่าเหน็ดเหนื่อยดึกๆดื่นๆขอนสิแกล้งปลุกให้ขึ้นเต้ยลาก็ขึ้นได้ค่ะ แล้วเป็นทีมีคำเว้าหนึ่งค่ะ ที่น้องอ๊ะอาย เว้าออกมา ทำให้พ่อนกถึงกับ ดีใจสุดๆเลยล่ะค่ะบ่ว่าตั้งแต่พ่อนกค่ะคำเว้าคำนี้นะคะ ผู้ใดได้ยินผู้ใดก็ หลง เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ บอสนกเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สด กับลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะถึงความ เป็นมาบางโอกาสก็มี ท้อบางโอกาสก็หมุนเงินบ่ทันอีหยังเพิ่นเพิ่นเว้าในไลฟ์นั่นนะคะ แล้วน้องอ๊ะอาย เว้าขึ้นมาคำหนึ่งค่ะทำให้พ่อเพิ่นมีกำลังใจมีพลังฮึดสู้ขึ้นมาทันทีค่ะ น้องอ๊ะอายบอกว่า อีหล่านี่ล่ะสิพาจักหน้อยนี่ อีพ่อก็สิหมดหนี้หมดสินอีหล่านี่ล่ะสิพาอีพ่อหมดหนี้หมดสินเพิ่นว่า พ่อเพิ่นก็เลยโอ้สาธุอีหล่าสาธุลูกหลาพะนะพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี้มีความคิดแบบนี้ มีความคิดว่า สิซอยพ่อทำมาหากินสิอยู่เคียงข้างพ่อแล้วก็บอสนกเพิ่นก็บอกว่าทุกมื้อนี้เพิ่นเริ่มมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดสิ่งที่เพิ่นทำอยู่นี่เพิ่นทำเพราะดวงใจอีหลีค่ะ ดวงใจนั่นก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์กับ หมอลำเสียงวิหคนั่นก็คือดวงใจของบอสนกพงศกรค่ะ นี่คือคำออกจากใจของบอสนกเองนะคะว่า สู้ ทน เมื่อยก็ต้องสู้ท้อก็ต้องสู้บ่ไหวก็ต้องสู้ สำหรับบอสนกพงศกรเพิ่นบอกแล้วว่า สิสู้เพื่อคนที่เฮาฮัก เพื่อสิ่งที่เฮาฮัก ค่ะพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่าซอยสนับสนุนหมอลำเสียงวิหค ถ้าสงสารเมตตาอีหล่าน้อยนะคะน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์กับพ่อจ๋ากะเป็นกำลังใจให้เสียงวิหค สนับสนุนเสียงวิหค ไปนำกันนะคะพี่น้องค่ะอย่าถิ่มอย่าปากันนะคะจับมือเดินไปด้วยกันค่ะกับอีหล่าแล้วก็ ทีมงานเสียงวิหคสุคนนะคะเป็นหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคสู้ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็มาเว้าถึงเรื่องเล่า ความสามารถสุดพิเศษ ของเด็กน้อยผู้หนึ่ง ที่บ่เว้าถึงบ่ได้ค่ะเพราะว่าเก่งเกินต้านอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ ค่ะ บ่ว่าสิขึ้นเวทีใดเด้ค่ะพี่น้อง ได้รับคำชมทุกเวที ทุกงานทุกนี่น้องต้องมีหยังเซอร์ไพรส์น้องต้องมีหยังแบบว่าเฮ็ดให้แม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนี่หลงไหลได้ปลื้มกับน้องอีหลีแล้วก็การแสดงหน้าเวทีของน้องช่วงนี้เก่งแฮงค่ะ พัฒนาการเก่งแฮงบ่ว่าการฟ้อนการเต้นการรำ การแสดงโอ้ยมื้อหนึ่งยายสิเห็นจะเป็นได้พอค่ะ อันนั่งร้องเพลงไหมคะ แต่กี้เห็นแต่พ่อเพิ่นค่ะนั่งร้องเพลงหันเมื่อยลูกสาวเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดคือกันซุมื้อนี้ค่ะนี่ค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์กับพ่อนกพงศกรนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะสู้ๆค่ะสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราสู้ๆไปค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กับฝากเรื่องเล่าของครอบครัวเสียงวิหคน้องอ๊ะอายกับพ่อนกไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ